ลูกเก่งนะลูกใช้
นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับของ Wealthy Estate นะครับ อันนี้พี่ประชุมนะครับเป็นเจ้าของซัพพลายเออร์ที่เข้ามาตัดไผ่นะครับ แล้วก็ทีมงานของ Wealthy เนี่ย ช่วยกันดูอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับว่าเขาทำไงกันบ้างนะครับ นี่ครับกองไผ่ที่ตัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดก็แยกออกมา อันนี้กำลังทำงานอยู่ในแปลงล็อตที่1นะครับ ซึ่งรู้สึกจะของคุณโอลานรัตน์นะครับทวีปถาวรวงศ์อันนี้แปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ย9 ไร่ด้วยกันดูนะครับ อันนี้อุโมงค์ไผ่นะครับ จุดที่พวกเรามายืนถ่ายรูปกันเป็นประจำแต่ณวันนี้นะครับได้ทำการเก็บเกี่ยวแล้ว ดูสิครับว่า ทำกันยังไงนะครับ นี่ครับ ทีมงานจะเข้าไปตัดออกมานะครับ ตัดลำไผ่ที่โคนต้นเลยนะครับ พาเข้าไปดูนะครับ ชัดๆนะครับ นี่ตัดเสร็จแล้วก็ดึงออกมาเห็นไหมครับ ดึงออกมาจะต้องทำการลิดกิ่งแต่งกิ่ง อันนี้ก็วันหนึ่งก็ต้องทำหลายร้อยลำนะครับ อันนี้เขาชำนาญมากรวดเร็วมาก นะครับ หลังจากแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะดึงออกไปคลองข้างนอก นะก็จะมีทีมงานอีกชุดหนึ่งจัดเรียง เตรียมที่จะนับจำนวนแล้วก็จะขึ้นรถ ก็ ยินดีกับลูกค้านะครับ ในล็อตที่1นะครับ ทุกท่านนะครับที่เริ่มมีรายได้แล้วนะครับ